อ้าว ดิสไหนครับพี่ฟุก
ฮัลโหลเช็ค
เช็คเช็คเอ้
เฮ้ยเกมเหี้ยนี่เล่นยังไงอ่ะพาพี่หน่อยดิพี่อยากเล่น
โอ้ยเอาดิพี่
เฮ้ยมันคิดยังไงมากลับมาเล่นเกมที่มันดีขนาดนี้วะ
เขาอย่าบอกว่าเกมดีพี่ต้องบอกว่าเกมชายแท้
มันมีเกมอื่นที่มึงแค่เครียดแค่5นาที3นาทีไอ้นี่มึงจะมาทนเครียดทำไมแมตช์นึงตั้ง40นาทีวะ
ไม่ใช่40พี่เกินชั่วโมง
เออ มันมีคนเล่นอีกหรือเปล่าวะ
จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะพี่มีแต่แบบมีแต่ผมนี่แหละ
ปัญหาห้องเจอไหมเนี่ย
เจอเร็วกว่าไออีกเกมหนึ่งเยอะพี่
เฮ้ยเราไปชวนไนท์อะไรมาเล่นด้วยไม่ได้หรอ
อ๋อเนี่ยมีไอไฟอยู่อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม
มันจะตึงไปหรือเปล่ากูจะโดนตบหรือเปล่าเอาแบบไม่ต้องตึงมาก
เดี๋ยวผมขอทักไอ้ไนท์ในนั้นปั๊บ
แต่ก็ไม่เคย
bigboung มาเธอร์จี takluz Tanny ออนหมดเลยวะเอ้ยกูขอเข้ากิวด้วยดิเขาส่งของคำเชิญกูทีกูไม่มีกิวกูอยากไอเดียวด้วยสักนานก็ยังดี
อาจารย์อยากเข้ากิวเหรอได้นะ
ตอนนี้ขาดอีก4คนมีใครแบบเก่าๆบ้างวะ
เฮ้ยไม่หรือมึงได้ไหมล่ะมึงเล่นกัน5คนไปเลยไปก็ได้กูชิว
เอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยไหนๆมาทั้งทีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่น่ามีนะเพราะว่าเรามี
ตั้งสูสีเอาแบบว่านอะไรแบบนี้ได้ปะแบบ
ไอ้ว่านไอ้เหี้ยลืมนึกถึงไอ้ว่านเลยว่ะ
แป๊บนึงนะชื่อผู้หญิงแล้วพี่
กูส่งให้มึงเป็นหัวตี้ไงวะไอ้ไฟคือกูไม่ได้ตั้งรหัส
ส่งบอกรหัสกูมาไหม
เฮ้ยพี่แพรบอกเล่นด้วยพี่แพรบอกเล่นด้วย
เฮ้ยมาว่ะเฮียพี่แพรมาว่ะ
1599 1599
เอาเสื้อเปิด stream เลย
599
เอ้ยพี่บิ๊กอยู่ปะเนี่ยตะกี้เห็นพี่บิ๊ก on ไหมเหรอวะ
ใช่เหรอ
พี่บิ๊กอ๋อ มา
ว่ะเฮีย
พี่แพรเล่นหัวไปเนี่ยพี่แพรผมเล่นไม่เก่งนะ
พี่เล่นมา15 ปีแล้วแต่ว่าฝีมือพี่เท่าเดิม
เฮีย15 ปีก็โหดจัดๆเลย
มา
ไอ้ใครชื่อทากาโดโต้นะ
พี่บวงดึงกูเข้าไปหน่อยพี่บวง
อ๋อนี่คือกูเหรอ
พี่ไม่ใช่เหรอ
มันต้องยังไงอะกูเห็น
พี่ไม่ใช่เหรอ
กูมีแค่มึง
ใครชื่อทากาโดโต้มึงก็แหละ
พี่ว่าแบบนี้รวมตัวยากกว่าทีไออีกนะมันแบบมันยากมาก
จานฟุก
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้อ่ะ
เยอะต้องบอกว่าไนท์เป็นคนตอบตกลงมากกว่าแล้วพวกเราก็แบบว่ารวมกันเป็นหนึ่งผมบอกละเฮ้ยขอเสียงนักรบสปาร์ตันหน่อยเว้ย
ใช่ผมทำอะไรพี่
ตอนแรกอะ
เอา
ตอนแรกผมกับไนท์อยู่ในดีด้วยกันนะแล้วไนท์บอกเฮ้ยพี่เราต้องหนักแน่นนะว่าเดี๋ยวเขามันต้องมาชวนเราเราต้องหนักแน่นนะเว้ย แล้วพอเจอจานฟูเข้าไปก็คือ
หนักแน่นยังไงไหวอะแล้วก็เกรงใจพี่ฟูก็น่ารักซะด้วยดิ
กดเลยให้แทนกด
ฮะกด
แล้วคนที่ยังอยู่ในช่องไม่ได้กำหนด
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวระบบมันจัดการเอง
ไหนมันมีดาฟเพื่อน
ของตึงจัดว่ะผมว่าที่เป็น
เชียไม่เหมือนเกมกระ สู้ไม่ได้เลย
ใจเย็นพี่กิ๊ฟใจเย็น
เจียอิมโมทัลดราฟ
วันที่20 เดือน 10 ปี 8ขอบคุณทุกคนนะที่มารวมตัวกัน
โอ้โหมีทีมด้วย STK Tanny
ทีมอะไรวะ STK
ผมรักพี่ว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ผมขอเลือกพี่ฟุกว่ะ
ไอ้เหี้ยเรา
เลือกตัวตึงไปด้วยนะ
โอ้จบแล้ว
เชี่ย
นี่แหละกูแพ้ละ
แล้ว
กูได้กับไหนเย้
ในกิฟในกิฟ
แล้วได้เลือก2คนด้วยเหรอ
ได้2คนแล้วก็เลือก2
โอ้เชียเอาพี่ฟุกมา
แล้วครับ โอ้ย
พี่อะดิ
กูต้องเลือกไฟป่ะ
โอ้เชีย
สบาย
กลัวแพ้ไปเปล่า
ไม่ ไฟต้องคู่กับพี่แพ้
ทีมนู้นได้ไหม
โอ้โห
ไม่มันมี steal ตัวทีหลังหรืออะไรอย่างงี้
มาว่ะแทนนี่ last pick carry
ตัวอื่นไม่เป็นแล้ววะต้องอันนี้วะ
โอ้โหตัวจริง
อ๋อไปอัพตอนเวลนั้น
ถ้าใครไปเล่นดอทนานจะงง map นะ map มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
เยอะไป
เดินหลงอ่ะพี่บอกเลย
เลนล่างขอหนัก
ไอ้ไหนเรามาพี่ฟุกไว้พี่ฟุกเขานั่นน่ะ top form มาเดี๋ยว
ฟุกไปฟุกตึงจัดกูบอกเกมเมื่อกี้
เราไม่ได้เก็บเกือบอะไรเลยหรอมันมีเก็บของเก็บอะไรปะ เก็บเงิน
ลืมเก็บ rune กูโดน
เก็บ rune เก็บ rune
งง
โอ้ช่วยด้วย
พี่จัดเลยวะ
เชี่ยโดนไฟเล่นว่ะ
พอเนี่ย
เลวร้าย
อุ้ยไอ้เหี้ย hotkey ที่ยังเซตไว้ตั้ง 5-6 ปีมันยังอยู่อีกเนี่ย
เกมดีนะ
UX UI เหี้ยอะไรคือดีกว่าไอ้เกมมันเยอะจริง
อุ้ย
ไอ้ไหนมันดูคาใจนะ
แม่งดีจัดแต่ว่าแม่งเสือเป็นเกมหมานี่ดิ
ครับ
ส่งรูปไปเล่นกับพี่ไปเดี๋ยวพี่เหงานะคิดว่าเป็นเด็กใน Roblox นี่
มาเร็วมาน้องน้อง
โอ้ยไฟมันเอาจริงอะน้อง
ก็แย่แล้ว
เหี้ยกูดันเข้าจริง
ไอ้เหี้ยไม่โดนดีไง
เฮ้ยน้องหิวกัน
พี่บิ๊กตีตัวนี้ได้ป่ะพี่บิ๊กตี
ว้าวพี่บอกยังมีเชิงอยู่นะ
เออโห
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็น deny ใช่ไหมพัดมันกินมันกินเหรอ
ใช่มันเรียกออกมาเลยมัน deny ไม่ได้
ผมเล่นไม่เป็น
อย่าไปเชื่อมันตัวเนี้ย
ไม่มีการ deny อย่างนี้ลำบากแล้ว
เว้ย
อะไรพี่
พี่เมื่อไหร่จะเล่น Roblox กันนี้พี่
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนตัวกูเผาอะไรได้สักอย่างไว้ไหน
มันเผาอะไรวะพี่
ไม่รู้ว่ะ
คุณไฟข้างในมันออกลูกยิงไวอ่ะแก้ไงอ่ะ
อุ้ยทำไมลูกไอ้นั้นมันเยอะ
รอเวล3จานแล้วมี
ลูก
ไป
บอกว่าเฮ้ยนี่น้องพี่แพ้ที่มีคนพลัง 3,000 ล้านอ่ะเด็กมันมาเพียบเลยพี่แบบบอก
พี่แพ้ฟาร์มตัวไปเยอะเลยนะเว้ยพร้อมแจกเด็กเว้ยแพ้พิมพ์อัดคลิป
อะไร
ไอ้แทนนี่มึงขนาดมึงเล่นมานานมึงยังดูไม่เห็นเก่งเลยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยปากดีไอ้สัตว์ชนะได้ก่อน
พี่ใช่
เออเชี่ยกูกดตีผิดตัวไอ้ไนท์ชิบหายแล้วว่าแป๊กแล้วว่า
แค่ทีเดียวเองแทนมาจัดการแทน
เออเอาไปหน่อยไปเก็บ
ไม่ทัน
พี่กิฟหรือพี่แพร
พอพี่โดนไนท์บูลลี่อยู่
พี่ไปไหนพี่เล่นที่นี่ผมโดน
ไอ้ช่วยด้วยไอ้ไนท์ช่วยกูด้วยเนี่ยกูโดนอยู่
เฮ้ยใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าวะ
ได้อยู่ครับ
ทำไมมันโหดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือเหี้ยอะไร
ไม่ไหวว่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว
โดเนเทศ5 บาทในแทนน้องรัก
เฮียเขาทำบั๊กคุยอะไรเปล่าวะทำไมมันยิงแรงอย่างวะ
ถ้าแทนเล่นเกมไทย
อุ้ยโดนติดผักติดผักโอนไปดีไหนติดผัก
ของเราอยู่เสมอนะ
เหี้ยไม่เห็นตัวเอง
ติดผักคืออะไรวะ
นอกใจ
เฮ้ยโอ้โหมันพอกันแบบนี้ได้
ไม่ผมแหลกผมแหลกผมแหลกโทษทีว่ะต่อเลยต่อเลยต่อต่อเฮ้ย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 ทำไม
ไหนมาโดนผักพันขา
เก็บ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
คนปุ๊บมันอยู่อย่างนี้จำไว้
เฮ้ยแทนถอยมา
เฮ้ยกูตีอะไรไม่เคยได้เลยวะ
เนี่ยกูกด B กลับบ้านไม่หยุดเลยเมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้านเนี่ยมันมี
กูกดตัว P ซื้อหลายรอบแล้ว
โอ้ยกูตาย
โอ้ย
ต้องซื้อใบวาบ
สวยอัน
อะไรแม่งเหิมเกิมเกินไปแล้ววะ
ฆ่าเราหมดเลยพี่
อันแบกอันแบก
อันแบกตายอย่าไปฟังมันกับตันอย่าไปฟังมัน
เฮียกูไม่เชื่อแกได้ป้อมกูอยู่
ผมเล่นมา2 อาทิตย์เองพี่
กลัวเลยเหรอนี่ป้อมนะ
ปกติแล้วดอดมันเดินกลับบ้านปะ
ไอ้นายช่วยกูด้วยนะขอลอง
เดินกลับบ้านอยู่ดิ
พี่ค้ำเลยพี่ยืนค้ำเลย
มีตี
ฆ่าแทนเออ
ซ่านะก่อนมึงอะ
ได้พี่บิ๊ก
ไหว
ดึงคลิปเรื่อยๆเลยพี่บิ๊ก
พี่ผมขอแทงโก้หนึ่ง
มาว่ะคนเล่นคนดูเซียนกลับมาแล้ว
ครับครับ
นายกูโดนลุมว่ะ
เฮ้ยเชียโดนละ
แล้วไหนมันหายไปไหนมันไปฟาร์มแล้วเหรอ
ไปไหนอะ
มาป่าแล้วเจอกันที่
มันเข้าป่าแล้ว
มาป่าแล้วเจอกัน
พี่แพ้ไอ้นี่มันซ่า
โอ้ยตีเลยแทนตี
ตีอยู่ตีอยู่ไอ้เหี้ยมันสโลปพี่แพ้
2-1ก็
พี่บิ๊กระวังนะ
โดนอยู่จัดอะ
พี่ทำไมตีไม่ได้อะ
เฮ้ยมันถึงจังวะแพทอะไรวะเนี่ย
เฮียมันไม่มีของชิ้นไหนที่ว่าแบบทำร้าย sniper เลอแป้งนี่ได้เลยเหรอวะ
มีแต่คนร้อง
มีแต่เฮมจานมีแต่เฮม
พี่กิฟ
เฮมมันคือไหนวะสอนผมดิ
ไอ้ที่มันคุมคีป
ดูมานะเรื่อยๆดูมานะเรื่อยๆ
แต่ถ้าจานใช้เป็นไม่ใช้ดีกว่า
แอน
เทคนิคมันคือประมาณไหน
หนีไม่ได้หนีไม่ได้
ตันไม่มีเอาพี่ไม่เอา
พี่กิมไม่แสดงละครจัด
แล้วแม่งเลย
โอ้ละครคนที่เซนคออยู่คนทนไม่เป็น
โอ้ยเฮียเอ้ย
ช่วยแทนหน่อยแทนโดน
ว้าโอ้ยเชี่ยไอ้ห่า
โอ้โห
ครูสามมาช่วยไม่ได้ห่า
ไม่ถึงด่าพี่กี้ไปตัดเอ้ย
โอ้ยมันไหนมาแล้วระวัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอะไรอะแทนไม่เคยเล่นแล้ว
ว่ามีคนยิงว่ะไอ้พวกเกมไอ้นี่ยิงเราแน่เลย
เกมเมอร์
เกมเมอร์
อยู่น้อยอ่ะโอ้ยวะ ว้า โอ้โห
เอาขี้ด้วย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 บักโฮ
สวย
ไอ้โกเลมเนี่ยจะไอ้
เฮ้ยไอ้หมีจะการลูกหมีจะการลูกหมี
โกเลมนี่คือมันไม่มีใคร
โอ้โห
โอ้ยหมีตายอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไปดิไปดิไอ้ทีไปดิ
คือทำอะไรไม่ได้เลยจริงแบบ
โอ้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 
มันใส่หมีเหรอ
ทำไมกูไล่ไววะ
ไม่ตายหรอกโอ้
ย
เฮ้ย
ของแกไม่รอดไอ้ไป
ไปไหนไปไหน
ไปไหนวะ
หนีกูหนีกูหนี
จีจี
โอ้ยไม่ไหวเลยไอ้หมี
เชี่ยกำลังนั่นอยู่
อะไร
กำลัง25ละ
อะไร
กำลัง25ละ
อะไรอะ
รอก่อน
อะไรอีกแพ้มัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ็นอย่าเพิ่งเอ็นรอน
เฮ้ยไอ้เฮียต่อยหน่อยดิไอ้เฮียขี้โกง
โอ้ยเกินไปเปล่าน้อง
ไม่เอ็นนะไม่เอ็นนะ
โอ้โห
สี่
ไม่ไหว
เกินไปเปล่าเอ้ยโอ้มันได้บอกกันเลยดูดิ
เออมันจะหยามเกินไปเปล่า
ได้ไฟได้บอกเกมต่อไปเลยแน่นอน
เดี๋ยวนะทำไมมันเบาจังวะ
ผมพี่บอกสุดยอดเลยว่ะ
ไอ้ว่างขึ้นไปเลยว่างขึ้นไปเลย
อ่ะว่า
ถ้าสมมติว่าคุณเยอะเล่นนั่นได้เนี่ยไฟใช่ไอ้โหมดที่มันชอบเล่น12
เฮ้ยไทยมันหมดความมั่นใจเลยเนี่ยดูดิ
ถ้าคนเยอะใช่ถ้า
อ่ะว่าขึ้นไปแล้วอยากจะสู้กับใคร
ว่างขึ้นไปว่างขึ้นไป
อย่าเอาผมไปอยู่กับแทนนะยังไงก็ได้
โอ้โห
น้องรักนะอันนี้น้องรักนะ
เออ
พี่แทนมันชอบแบบโยนเกมแรก
โยนเกมแรกอะไร
มันโหดเลย
เดี๋ยวมันก็เดือดแล้วไอ้แทนอ่ะ
เดี๋ยวมัน nature prophet เลยอะแบบฟาร์มคือถ้าดูจากตาที่แล้วแล้วเตะตาเลยก็คนนี้
เยี่ยแล้วแยกจอมมารออกจากไอ้นี่ดิ
โอ้ย
ต้องบอกเลยว่าฝีมือ
เชียสมการไม่สมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตึงนะ
โอ้โห carry โดนหยิบไปทั้งสองเลยว่ะ
เชีย
ไม่ผม random พี่ฟุก
แล้วทำไมผมกลายเป็นคนมานั่งเลือกทีมนี้อ่ะ
ดีแล้วพี่
พูดแล้วพี่ไม่ได้ฟังกันตะเกีย
เอ้ยน้องอ่านว่ะ
เอ้ย
โอ้โหคนนี้แม่งให้กูไปอยู่ทีมเดียวเขาได้ปะเขายิงกูไม่หยุดเลย กูหลอนแล้วอ่ะ
เอ้ยอยากลองเล่นกับพี่ฟุกดูอ่ะแบบ Invoker
เอาตัวที่พี่ถนัดอะสมัยพี่เล่นอะพี่กดมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ยแทนตัวเอาจริง
เชี่ยไอ้แทนน่ากลัวสัตว์ไอ้ได้ตัวเสมอมาเลยพี่
พี่ผมกลัวโดน
STK อ๋อสวัสดทากะไอ้เหี้ย STK มาวันนี้
ใช่เหรอไอ้ที่เคคือสวัสดิ์ทากาเหรอ
กิวสวัสดทากะ
ไอ้เชี่ยกิวเดิมเหรอ
ใช่ยังอยู่
เอ้ย
โอ้ย
ใช่ป่ะตรงนี้มันเกิดนี้ป่ะ
แล้วคือเราได้รูนเดียว
เชียร์เหรอเฮ้ยไม่มีใครอยู่บนหรอก
ไม่กี่รูนเนี่ย
สี่
ทั้งหมดมี4รูนเหรอ
ใช่ใช่
สองตัวแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มี
ไม่มีข้างบนอีก
เฮ้ยขึ้นทางไหนอะ
เฮ้ยพี่กิฟต์เนียนเลยนะพี่
พี่บอกว่า มันขึ้นไม่เป็นพี่
กิฟ
ไอ้เชี่ยช่วยด้วยกิฟด้วยดีกว่า
ฆ่าพี่กิฟฆ่าพี่กิฟ ฆ่าพี่กิฟพี่กิฟตาย
โอ้ขอบมันกว้างมากเดี๋ยวนี้ นี่คือว่านไม่รู้ว่าว่านเป็นอะไรเหมือนกันแต่ว่านวางนิ้วแบบ WASD อ่ะงงมากเลย
โอ้ย
โอ้ย
แล้วโหมดเอาจริงอะไรขนาดนั้นนะพี่แพรก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
เอาจริงเกิน
โอ้โห
เล่นแบบว่าเอางี้เล่นแบบไม่ดีนายว่าแบบว่า
เล่นแบบแอลเหรอ ไม่ดีนาย
อยากนะเล่นเก่งจะตาย
ไม่เก่งครับ
เฮ้ยน้องอ่านเอาเรื่อง
มันตีกูทำไม ตะกี้กูกดไป
อย่างนี้ดิวะ
สแต็กได้
แทนโดน solo queue อ่ะแทน
โอ้โห solo queue อะไรไออันเนี่ยตัวดีเลย
แต่มันต้องทำตอนเวลาไหนทำไม่เป็น
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าพี่จะกดไอ้นั่นอ่ะ
ไม่เป็นไรชิวเล่นยืนเลนเรื่อยๆก็ได้ สบายสบาย
พี่กิฟจะดีเหรอ
กิฟแรงนะกิฟ
พี่กิฟ
แพรแทงได้พี่แพร จะบอกว่าพี่แพรเดินไปแทงได้เมื่อกี้ อ๋อมันคืออุ้ยไอ้เหี้ย ไอไฟมันใช้แฟลชรัวๆเลยวะไอไฟไม่มีแฟลชจดแฟลชเลยด้วย
โอชานยัง
พี่นี่บัตรตอนแล้วพี่
เนี่ยกิฟกิฟอยากโดนโยน
ติดตาม
เกมแล้วเว้ยเลยเกมแล้วเว้ย
เขามีซับเขามีซับอยู่หลังตัวนึง
โดนพิษซะนะ
มาไหนมา อยากฆ่าพี่มาก มา
อยากเลยพี่
อยากฆ่าพี่มาก
มามึงอยู่นั่นแหละเร็วคนอยู่นะ
ไม่ตาย
มันหนีไปแล้วพี่มันหนีไปแล้ว
ตายซะ อุ้ยพี่บวงตายเหรอ
พี่บวงแล้วสุดยอด
เหี้ยเอ้ยแทนไอ้
เอ้าแล้วมันตัวปลอมนี่ไอ้ว่านตีตัวปลอม
ไอ้ว่านไอ้ว่านไอ้ควายไอ้ควาย
แกทำงานหน่อย
ได้
ชาติ
เฮ้ยเฮ้ยบวง
ไอ้บวง
เฮ้ยบวง
ไอ้บวง
โอ้ย
ไอ้บวง
วัด
อะไร
เอ้ยพี่บวง
เอ้ยบวง
ว่าน
BKB พี่ผมตัดไม่ได้ผมคู่เลย
ว่านกูตาย
กูยังไม่ตาย
กูตาย
ตายไปฮ่าแต่ใจกูดี
ว่าต่อ
โอ้ยแทนที่บ้าน ไปช่วยไหนหน่อยไหนกดเสื้อได้นะของป่า
พี่ปุ๊กเป็นกำลังจะตายห่านะพี่
อุ้ยช็อตช็อตช็อตดูช็อตดิดูช็อตดิ
ไม่มีใครตายเลยทั้งสิ้นอ่ะ
เฮ้ยบวง
ที่บ้าน save ตัวเองปล่อยพี่บวงตายกูฟ้อง
ไอ้หลังไรล่ะนะอย่าจับกู
ไอ้บวง
เฮ้ยพี่บวง เฮ้ยพี่บวง
แรงสัตว์
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่แพ้เหรอพี่แพ้มันยั่วเว้ย
มัด
บวง
มาเดินดูพี่บวงพี่บวง
พี่บวง
ไอ้บวง
หรือว่าถึกเลยว่ะ
ไม่จะเสียงไม่บวกไอ้เหี้ย
อยากตั้งเป็นลิงโทนเลยว่ะไอ้สัส
คิดภาพอยู่ใน BTS อ่ะแล้วมีเสียงขึ้นอีกเฮ้ยพี่บวง
โอ้ยคุณจะบ้า
ไปเอาโลและเอ็นไปแทนจะ50 นาทีได้ไอ้เหี้ย
วันนี้ที่ไม่ได้ตี อยู่
แทนของช่องแล้วนะ
เฮ้ยกูไม่ได้สนุกกับโดต้าอย่างงี้มาตั้งนานแล้วผมไม่รู้เลย
เฮียมันปล่อยวิญญาณอาฆาตด้วยวะผีเฮี้ยนอะตามพื้นอะ
ผีเฮี้ยนตามพื้น
อันนั้นมึงบอกว่าดอทสนุกใช่ป่ะแต่มันจะสนุกกว่านี้ด้วยถ้า
เล่นอาร์เคดออก
ถ้ามึงไม่เล่นต่อแบบลบเกมทิ้งไปเลยก็สนุกกว่าเดิม
กูว่ากันละ
มันมีสองอย่างไม่ลบเกมทิ้งมึงก็ไป arcade เว้ยซึ่งมึงลบเกมทิ้งเหมือนกันตอนจบ
เฮ้ย
นี่กว่าจะได้ของชิ้นหนึ่งคนลำบาก
เคยจบตั้งนานนะ มันเริ่มไม่กลัวแล้วมันเริ่มไม่กลัวแล้วมันกำลังจะเผลอ
ยืนงง
เผลอกูเข้าแน่ว่าเข้าแน่
โอ้ย เจ็บ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเชื่อว่าช่วยได้คนเดียว
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ววะ
โอ้พี่กิ๊ฟถ้าไม่มี
พี่บิ๊กลิงเก้นอะ
แรงคิงคอมมิง
ขนาดไหน
ยุ่งกับ
เฮ้ยงู
ดี
ตีงูหน่อย
พี่ฟุก
มันจบสิ้นแล้วครับนาย
มันจบสิ้นแล้วครับ
ไอ้เหี้ย damage จะปล่อยหอยพวกเราเลยทำอะไรแล้ว
หนึ่ง
โดน
โดนเสกไก่
หมดแล้วหมดแล้วอุ้ยว่านว่าน ให้มันรอด
ตกเป็นท่าแล้ว
รอด
ไอ้ลูกตู่เราไม่ไปเป็นที่ต่อไป
มันได้ปลอดภัยแล้วพี่ตรงนั้น
หำบอกแกงแถวประตูหน้าบ้านผม
ไหนเอาใหม่ไหนไหนเอาใหม่
อยู่ตรงไหนนะ
หนึ่งสองสาม
คนนั้นก็โดนคนนี้ก็โดน
โอ้ยมาแทงดิวโดเข้าไปแล้ว
เลยเหรอ
เยอะอะไรมันช้อนกลัวเนี่ย
กูเข้าแน่กูเข้าแน่กูไม่สนละ เอามาได้ได้เอามาได้ได้
ในเกมเฮีย50 นาทีเกมหนึ่งไอ้สัตว์
บอกแล้ว Tanny
พออาร์วอร์เดนเว้ยมันพออาร์วอร์เดนเว้ย
เอาเนี่ยแบบทีพียาวๆเกมนี้ไหวตัดใจแบบเข้าที
แม่งขายวิญญาณให้กับชัยชนะไอ้เหี้ยให้เพื่อนรอ50 นาที
อะไรพี่ ถ้ามีอะไรไม่ดีโทษแทนเลยพี่
โอ้โห
เชื่อคือใจเมื่อกี้จริง ๆ แบบไม่อยาก ulti พี่แพรเลยอะแต่แบบว่าเห็นพี่แพรไม่ใช้งูปะ
หลังตรงมันก็ต้องชนะดิ
อะไรนะ
ว่าแล้วว่าพี่บวงต้องตาย
เนี่ยพี่บิ๊กชนะ2 เกมว่ะ
ว่าต้อง save พี่บวง
พี่เล่นไม่เป็น
สุดยอดมากเกม
จริงคือพี่
มันตอนแรกพี่บวงยังไม่โดนก็เลยแบบ save พี่แพรก่อน
จริงๆเล่นเป็นกูนะ
ดาวไป20 วิอะ
วาง install เรียบร้อย
installing
เรียบร้อย
Tanny แบบว่ากำหมัดเล่น
มา
ปีเจอกัน
เดินอีกทีปีหน้า